ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโยสวัสดีตอนหกโมงยามเย็นครับ เจอผมเช่นเคยนะครับทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคไปดูกันเลย ตอนนี้เรามากับพี่อาร์มนะครับ แล้วก็พี่บิวนะ แล้วก็พี่ชายคนหนึ่ง ข้างหน้าเรามีคนนะครับ เขาอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเดินไปอย่างเงี้ยคือเขาดักแน่นอนนะครับเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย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  โทรศัพท์จะระเบิดนะครับ เล่นอีเวนต์นะครับ โอ้โห กระตุก มันบางช่วงนะครับทุกคน โอเคมาหายกระตุกแล้วนะตอนนี้ โอเคหายกระตุก ผมนึกว่าเครื่องจะระเบิดนะครับ เมื่อกี้ เราปาเน็ตให้น็อกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะกระตุกนะ ข้างหน้า ปั้ง โอเคน็อกไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวด้านซ้ายครับ แต่ว่าโอ้โหปาเน็ตมาทุกคน ผมซ้ำไม่ได้นะ มันคาไปด้านหลังแล้วอะโอเคด้านซ้ายมีตัวหนึ่งนะครับ โหปาไฟด้วย เฮ้ย อันนี้อีกที่หนึ่งนะครับ โอเคเขาโดดมาแล้ว โดดไปฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง สี่ตัวอะไรปะเนี่ย คนละตี้กันนะครับผม ดีนะข้างในเขายังไม่เอาเรานะ เขาน่าจะ reset นะครับ ฟังเสียงนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะทุกคน เดี๋ยวผมปา smoke ปิดก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราโดนลุมหลายทางเหลือเกิน เสียงข้างบนก็มานะครับ ชั้นสองนะ เขาดักนะครับ เรา เฮ้ย กระโดดละ น็อกหนึ่ง น็อกสอง
โอ้โหเชี่ยโนโน
โอเค
มาได้ยิงบอทโทษเลย
เดี๋ยวให้พี่บิวชุบนะครับ แล้วก็เราไปเล่นนะครับ
ได้พี่
ให้ชุบคนหนึ่งเนาะ
ใจไม่ไหว
แล้วก็เล่นคนหนึ่งนะครับ ทำเป็นแบบ เดินออกไปนะครับ แล้วก็ไปดูให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เล่นให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาคิดว่า
คืออะไรวะ
เออ มันเข้าไม่ได้นะครับ ก็ประมาณว่าเราดูให้เพื่อนเอง เฮ้ย โอเค น็อกให้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้มุมอร่อยอ่ะเนี่ย แอบ หลบพอดีเลย <laughs> อุ้ยไม่สองครับ อุ้ยน็อกไปหนึ่งนะ สวยจัด หนึ่งตัวหนึ่ง อุ้ยติดเพื่อน โอเค โอ้ซ้ำก่อนนะครับ โอ้โห คนเยอะเหลือเกินนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจับเพื่อนก่อนนะครับ ตึงด้วยนะครับ ตอนนี้กดมากับแรงเอทเนาะ กดมากับพรีอาร์มนะครับ พรีชายเบอร์สามเรา แล้วก็พรีบิวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พรีอาร์มเอาให้นะ เฮ้ย กดผิดปุ่มผิดพี่ โทษ โอเค
ไม่มีใครยังไม่ได้เก็บบัตรอ่ะ
ผมได้ยินเสียงข้างล่างนะครับ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเงียบมากเลยนะ
ผมเลยพี่
ข้างล่างเนี้ย
ต้องเก็บเยียบดูดิ
แล้วก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงซ่าๆเนี่ยเฮ้ย โอเคเราดึง bandage ได้อยู่นะครับ
ล่างล่างล่างช่วยช่วยช่วยน้องหน่อย
เขาเกาะหนึ่งนะ เรายิงเขานิดเดียวก็น่าจะน็อกกันนะครับ เราใจเย็นก่อน น็อกหนึ่ง
สวยแล้ว
ขวาก็มาซ้ายก็มาครับ เดี๋ยวเราเปิดซ้ายก่อน
สองตัว
น็อกสอง น็อกสาม ตัวท้ายครับอยู่ขวาเหมือนเดิม เราวางเป้าไว้นะครับ ตรงกลางนะ เขายังไม่โผล่นะครับทุกคน พยายามวางเป้าไว้ โอเค
ต่อได้ไหม ดี บี เอสเธอน่ะ
สวยจัดครับ
ก็
พรีอาร์มเอาให้จริงๆ โอ้โห ดูดิ ตรงนี้มี flare gun ด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่
โอ้ย กำลังวิ่งไปเก็บ flare gun เลย เดี๋ยวเราปา nade นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมสอนนะครับ คลิปล่าสุดเพิ่งสอนไป สามารถไปดูได้นะทุกคน โอ้โห วิ่งออกว่ะ โอเค ตายเลยนะครับตัวนี้ ตัวเดียวด้วย เฮ้ย พี่อาร์มน็อกครับ โอเค แต่มันน็อกแล้วนะ แลกกันน็อกนะครับ น่าชุบได้อยู่ ไกลๆมีรถจี๊ปนะครับ แต่ว่า
มีตังค์ปะ
เฮ้ยเฮ้ย ม้า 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 โอ้ ม้าจุกดีจัดครับ ยิงไม่โดนเลยครับทุกคน โอ้ย มันวิ่งหลบเนินด้วย โห จบละ ผมตายแน่ โห ตายครับ โอ้โห ตายครับแบบนี้ <laughs> เราไม่มีที่เล่นนะครับตรงเนี้ย อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเกิดใหม่ได้อยู่นะครับ
ช่วยน้องได้ปะ
อ๋อ ผมลืมไป ผมลืมเก็บปัดชุบนะครับทุกคน จบจัด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลำบากพี่เขามาชุบแล้ว
พี่ก็ว่านะพี่ว่าอะไรอะ
สวย มันอยู่ข้างล่างครับข้างล่างตรง
ว่าแล้วจะมี
ข้างล่างเนิน
พี่จะบอก
มาแล้วพี่บิวมาแล้ว
พี่ปัด
ผมครับ ผมจะตายอยู่แล้ว โอ้รถจี๊ปมาครับ อีกคันหนึ่ง โอ้โห ขับไปหาพี่อาร์มแล้ว แล้วพี่อาร์มเอาไง
โอ้โหเห็นรถซ้ายทางขวา
<laughs> พี่มาหนึ่งน็อก โดนขวายิงแป๊บนึง
แม่งวิ่งไปเลย
เดี๋ยวผมดึงยาลูกนี้เสร็จ เดี๋ยวเอาให้
ที่เบสมันลงไปที่นะ
หลังพี่อะหลังตัว
เออ เฮ้ย เฮ้ย คือ คือนิ้วผมมันยาวครับทุกคน แล้วคือเวลาผมกดซูม scope เนี่ย มันชอบหลุดนะ หลุดไปเรื่อยเลยนะ
ไม่โดนอะไร
ตอนนี้เรากดเจอเพื่อนด้วยนะครับ บอชิลตันตั้ม เจอ เอฟ ซี อินโดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็น
เอาป่ะกลับที่เดิมป่ะ
น็อกไปตรงโกดังตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้พี่อาร์มยิงไป
กลับได้เลยพี่
เอาเอามาเอาแม่งเลย
นี่ไง
ได้ ตัวไป
โอเคตัวนี้
ช้า
น็อกไปแล้วครับ ผมรู้สึก skin นี้มองค่อนข้างยากนะว่ายิงโดนหรือไม่โดน ผมงงมาก เฮ้ย มันมีตัวจะวัดคมนะครับ
เขากำลังลงมาเธอ น่าจะเป็นตัวที่ล็อกนะ
พวกพี่ลงบนหลังคาได้นะพี่
ทุกเพลงได้แล้วก็
มันอยู่ข้างนอกกันนะตัวหนึ่ง
พี่มันก็แบบ ระหว่างลงนะ ได้เหรอเธอ
โอเคครับหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ยิงเขาไม่ตายด้วย
ผมเหมือนได้ยินเสียงดาเซียข้างบนอ่ะ เฮ้ยโอ้โหชัดเจนครับ โอ้ยเกาะผมหลุดเลยนะทุกคน นี่ไงนี่ไงโผล่ละ หัวแตก เกือบนะเกือบนะเกือบร่วงนะตัวนี้ อุ้ยเขาอ้อมซ้ายครับทุกคนไม่ดีละโอ้ยตรงบ้านก็มีเดี๋ยวเราวิ่งเข้าห้องน้ำครับ
หัว
อาการชักไม่ดีแล้วครับ
ไม่มีมาได้
ซ้ายก็มาขวาก็มี
ตัวตัว
ตรงนี้คนเยอะจัดครับ
โรมันนอนอยู่ก็
รับทุกที่นะ วิ่งมาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมปาสโมกก่อนนะ วิ่งมาตรงนี้ตัวนึง
ที่แปดได้สิบ
เราปาสโมกปิดก่อนนะครับเพราะว่ากันเขาง้างเน็ตเข้ามาในรูเรานะ โอเคตอนนี้น็อก อ้าวไม่อยู่ครับอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ้โห
มันต้องเรียบ
แล้วใส่ชุดพรางแล้วนะตัวเนี้ย นอนเนียนแล้วใส่ชุดพรางด้วย
อาร์มอาร์มอาร์มเราต้องเล่นก่อนนะ
ชุบตรงนี้ได้ครับ
ไม่อาร์มได้เนี่ย ที่ข้างบน
เดี๋ยวเราสโมกปิดก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้มีกี่ตัว โอเคหมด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 
เนี่ยหัวโผล่ หัวบาน
สวย เรารีได้หมดเลยนะครับ ดึงได้หมดเลย รถจิ๊บตัวนั้นมันขับไปไหนแล้วน่ะ โคตรไกล ไวเอ้า
โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงอะไร
โอ้โหแล้วมีตี้มาชาร์จเพื่อนเราครับ
ได้แล้วพี่
แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูให้ชุบได้ปะ
มันอยู่ด้านหน้าเราเลย
ยังไม่เห็นอ๋อตรงนี้เห็นละเฮ้ยซ้ายไกลก็มีนะครับเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ยังเจ็บ
โอ้โหไลแมนโทรมาด้วย
โดนสามนัดอะ มีอ้อมขวาไปฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวครับพี่ ที่วางไว้ตรงเคาน์เตอร์
อ้อมไกลไปละแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะอ้อมหลัง มันมีตัวหนึ่งอยู่หลังต้นไม้ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางอีกทางนึงนะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นตรงหลังคาตรงนี้นะครับถ้าใครที่เคยลองเล่นนะตรงนี้
ได้ได้ครับเดี๋ยวผม
ยิงฟรีจัดเลยนะครับตรงนี้ เราต้องคบให้เพื่อนนะครับทุกคนเฮ้ยนี่ โอเคน็อกอีกตัวหนึ่งพี่มามีไฟด้านขวา
อยากเจอเพลงโอ้
มีตัวมีหมาวิ่งไป หมาจร โอเคน็อกอีกตัวหนึ่ง
สวยพี่
เหลือสองพี่ อันนี้ผมซ้ำ
เบสมันอยู่ร้านค้า
ชุบได้ไหมผมเดี๋ยวผมล็อกให้อ๋อ ตัวข้างในเจ็บมากจะน็อกละ ถอยกลับได้นะพี่
ผมไปเอาของก่อน
ผมอ้อมซ้ายอะผมมองไม่เห็นพี่ถอยถอยมาด้านหลังหลังอันนี้อีกอันนึง ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ อ๋อมันจะชุบเพื่อนนะครับทุกคน มันอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
ตรงนี้เลยตรงผมมากเลยมันคานอยู่ มันจะชุบเพื่อน มันวิ่งเข้าไปในสโมกอะ โอ้ยเจ็บอยู่นะ เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ ผมซ้ำไม่ตายอะผมต้องเข้าละไม่งั้นมันดึงไม่หมด เราต้องพุ่งไปแล้วนะครับ
รู้สึกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ โอเคหมดนะครับ โอ้ my god ขอโทษพี่มาไม่ทันอ่ะเฮ้ย
เบสมันมีคิดเลย
โอเค <laughs> เกือบโดนมันลุกขึ้นมายิงตายแล้วผม โอ้เราช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับ จบ ข้างบนเขามีรถจอดนะครับทุกคน เราซูมเช็คๆนะครับเฮ้ยนี่ไง โอ้โหขาดไม่เดียว โอ้โหขาดโอ้ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกระสุนผมมันมีแค่สามสิบนัดอะแม็กดำผมหายไปไหนอะ เราก็โดดหนีก่อนนะครับ เวลาใช้หมาป่านะครับให้กดเอียงซ้ายเอียงขวาไปเลยนะครับมันจะมีพีซ้ายพีขวาของหมาป่า กดพีขวาไปเลยนะครับมันจะได้ว่องไวนะกว่าคุณจะเดินเนี่ยคุณจะโดนยิงตายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจอดข้างหน้าเขานะ จอด <laughs> โอเคตรงนี้ เสียงอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ถ้าเราง้างเนตตรงนี้มันใกล้เกินไปนะทุกคนระยะทำการไม่ถึงนะครับ พยายามง้างอย่างอื่นแทนเช่นไฟนะ เสียงไปอยู่อยู่มาข้างหน้านะครับระวังนิดนึงนะ อ๋อลงมาหมดแล้วครับ โอเคเขาลงมาหมดแล้ว เราคุมข้างบนนี้ได้อยู่นะ ตัวข้างบนขวานะครับผมยังไม่ได้ฆ่าเขานะครับอาจจะมีอาจจะมีอยู่ เดี๋ยวระเบิดเช็คดูโอเค ผมไม่มั่นใจว่ายังมีอยู่ไหมนะฝั่งนู้น เฮ้ยผมเห็นแล้วครับหลังหินทิศเอดี มันโผล่ยิงใครไม่รู้นะ วันนี้มีสไนนะครับเราต้องระวังนิดนึงนะครับเฮ้ย อะไรนะแวบๆด้านขวานะครับอ๋อ ทาซานนะครับทุกคน ไปไหน ไม่โผล่เลยอะฝั่งเนี้ย คือเราต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆอ่านเกมนะทุกคน มองให้ทะลุปรุโปร่ง ยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่โผล่ โอเค เราได้คิวตัวนั้นแล้วนะ มันน่าจะคนละตี้กันนะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายเมื่อกี้ เอ เค ยิงในตัวนั้นตาย เขาไม่โผล่เลยอะตัวขวา โผล่แล้วครับ โดนอยู่นะสองนัดนะครับ เราต้องยิงหลบยิงหลบนะครับ ถ้าไปวัดมากเนี่ย เราจะโดนสไนยิงเข้าหัวตายเอานะ โอ้โห เจ็บมาก วิ่งมาด้านซ้ายแล้ว โห ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราลงเนินนี้มาหน่อย เราอยู่ในวงอยู่นะ เฮ้ย เจ็บมาก โคตรเจ็บอะ เฮ้ย โอเค ตรงนี้หัวแตกครับ โอเค หมดตี้ไปนะครับทุกคน ในที่สุด เหลืออีกสองตัวนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับทุกคน โอ้ ผมเช็คแล้วนะทุกคน มันไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกับผมนะครับ มันดันไปอยู่ข้างล่าง เอ้ย มันไปอยู่ข้างบนหัวเราทุกคน โอ้ มันนอกวงด้วย ไปไม่ได้ด้วย โอ้โห จบจัด ตอนนี้คงต้องปั๊มยาสู้นะครับ โอ้ my god เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับผม โอ้ย เราขอไก่ได้ไหมล่ะเพื่อน เรายิงไปแล้วนะ ยี่สิบตัวแล้วนะเพื่อน แตะแตะครับทุกคน มาดิ มันน็อกหนึ่ง มันเทรดยาให้เพื่อน ขอดูหน่อยดิ โอเค <laughs> ผมนึกว่าจะไม่ได้ไก่แล้วครับตอนนี้ โอเค
Victory belongs to us.
ใครที่ชอบก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Awesome.